หลายๆคนสับสน จะเอาใบเนี้ยเรียกใบประกาศ จะเอาใบเนี้ยเรียกใบทะเบียนหมอคืองงไปหมด ใบประกาศนะครับ คือมีสอง สองอย่างละกันสำหรับคนจะทำงานก็คือมีใบประกาศนะครับหนึ่งอย่างนะครับ กับใบชมพู หน้าตาเป็นอย่างนี้ ใบชมพูเขาก็สมชื่อแหละ เห็นปะ เป็นใบชมพู อ่า มันมีใบฟ้าด้วยนะ อันนี้สำหรับเจ้าของ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับ เจ้าของร้านเนาะ อันนี้ใบใบชมพูนะครับนะ อ่า ปึ๊บ ใบชมพูนะครับ ส่วนอันนี้ใบประกาศ นี่ใบประกาศ อ่า โอเค ใบประกาศนะครับ ซึ่งสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะ หลายๆคนสับสน จะเอาใบเนี้ยเรียกใบประกาศ จะเอาใบเนี้ยเรียกใบทะเบียนหมอคืองงไปหมด หลังจากเรียนจบนะครับ โรงเรียนนะครับ หรือสถาบันที่เราเรียนนะครับ เขาจะให้ใบประกาศก่อน ซึ่งในใบประกาศเนาะ ดูง่ายๆเลย หน้าตาอาจจะไม่ต้องอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่นะครับ ตรงดูง่ายๆคือตรงตรงกลางเนี่ยครับ ตรงกลางตรงนี้เนาะ นี่ จะเป็นโลโก้นะครับ หรือตาของโรงเรียน โอเคป่ะ อ่า ตัวนี้ต้องเป็นตาของโรงเรียนเท่านั้นนะครับ คือจบจากที่ไหนต้องเป็นโลโก้ของที่นั่น โอเคไหม ส่วน นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็เป็นตาม pattern ของกระทรวงนะครับ ซึ่งนักเรียนจะเอาใบพวกนี้ครับ ไปขึ้นทะเบียนหมอ เวลาไปขึ้นทะเบียนหมอปุ๊บ นักเรียนจะได้ใบนี้ นี่ใบชมพู โอเคไหมครับ เรียกว่าใบชมพูหรือที่หมอพิมพ์ให้ใบสปสสิบสี่นะครับ หรือใบทะเบียนหมอนะที่ที่แบบหมอหมอ เรียกกัน ถ้าเกิดในประเทศไทยนักเรียนจะต้องใช้ใบประกาศภาษาไทยเท่านั้น คือเวลาไปขึ้นขึ้นใบทะเบียนตัวใบชมพูเนี้ย เราต้องใช้ใบภาษาไทยเนาะเป็นราชการต้องใช้ภาษาไทยนะครับ ในการขึ้นทะเบียนก็ใช้ หลักสูตรนวดแผนไทยก็ได้ นวดน้ำมันก็ได้ หรือนวดเท้าก็ได้เอาไปขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ไปต่างประเทศนะครับ นักเรียนไปทำงานต่างประเทศก็ต้องใช้ใบประกาศภาษาอังกฤษนะครับ โอเคไหมคือนักเรียนจะจบจากสถาบันไหนก็ได้ขอให้เป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็สถาบันนั้นได้รับรองจากกระทรวงศึกษากับสาธารณสุขเรียบร้อย อันนี้ใช้ได้หมด เพราะว่ามีมีนักเรียนนะจบจากโรงเรียนหมอไปเนี่ยแหละ หมอไมเคิลไปปุ๊บ ไปต่างประเทศไปฝรั่งเศสกับเยอรมัน อ่า พอไปถึงปุ๊บเขาสมัครงานใช่ป่ะเขาไปทำงานที่ร้านที่ฝรั่งเศสกับเยอรมัน ปรากฏว่าทางทางเจ้าของร้านอ่ะเขาอยากรู้ว่าเอ้ยใบพวกนี้จริงหรือเปล่า เขาก็เขาเรียกทานทวนสอบกลับมาที่โรงเรียนก็โทรมาด้วย ขอเอกสารด้วย ซึ่งถ้าเป็นโรงเรียนจริงๆอะครับ ทุกที่จะมีเอกสารรับรองจากกระทรวงอยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็แค่ส่งไปให้เขาดูว่าเฮ้ยโรงเรียนเราได้รับการรับรองจากกระทรวงนะ ทั้งกระทรวงศึกษาเลย แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะครับสองตัว อันนี้มันจะทำให้นักเรียนยังไงก็ก็เอาไปใช้งานได้จริงอะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ เราจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับ มาให้นักเรียนทุกคนแล้วก็คนผู้ดูทุกคนนะครับ